มือจึงเป็นสาเหตุลักๆเหตุให้ทางไปหนุ่มหรือว่าไปออกแหงงานทางฝั่งประเทศเราออกไปฮับจ้างอยู่ทางประเทศไทยเพื่อว่าจะได้มีรายฮับที่ดีขึ้นก่านเก่าสบายดีนอนพ่อแม่พี่น้องกางยินดีต้อนรับทุกท่านเขาสูซองของบาลลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกาเมื่อนี้เนาะบาลลีกับพอดีเลยจากเบียกจากการมาเนาะแล้วก็จะมา ทักทายสบายดีพี่น้องทุกคนคือเก้านะเพราะว่ากินหอดคิดถึงกันเนาะโซนีบาลีกับบค่อยได้ออกไปเนาะไปหน้าได้ก็ได้ไปซอกช่วยเรือผูกทุกยากเนาะเพราะว่าเขากแล้วจ้กเรียกตัวนี้ก่อนเราจึงจะกลับไปซอกช่วยเรือสังคมเติมตามกําลังที่เขาไปได้เนาะก็คือในหัวข้อที่บาลีฮะยักษ์จับมาว้าในมือนี่เนาะก็คือ เงินกีฟเฟื้นพี่น้องนะเงินกีฟเฟื้นแห้งแล้วก็เฮทัย,ทยาขาแห้งของเฮากันขาแห้งของคนลาวเนาะลดลงาขาแห้งตำ่ำนะแล้วก็บปัญหาที่ว่าสินค้าแพงว่าเป็นย้อนอยานาะอันนี้โดยส่วนตัวของเฮาพี่น้องโดยทัศนะของของเฮาเองเนะาะตามเที่ยวที่มา อยู่ภายในบ้านเขาเนาะอ่าสกปรลาวเนาะเป็นส่วนหลายเลยก็คือนําสินค้าเข้าเนาะเป็นลักๆเลยอ่าโดยที่เขาได้ค้นหาข้อมูลก็คือนําเข้าสินค้าเก่า10%พี่น,อน,อนอ้องเนาะอ่าราคาจึงเหตุให้เงินกีบันอ่าจึงเหตุให้ราคาสินค้าแพงขึ้นเนาะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นอะไน,นี้พี่นอ้องอ่าเมือ่อเมื่อคงเคสที่ว่าติด เมื่อคงเคสท่วติดกับทางประเทศไทยเนาะทางประเทศไทยเขาก็จะได้นําสินค้าจากประเทศไทยมาขายเนาะบอกว่าที่ว่าลายในพี่น้องตามเที่ยวเห็นสินค้าจากไทยเนาะบอว่าจะเป็นเอื้ออเกลือแป้งนัวแล้วก็นําปูนําปลามักไม้มักต๊ะอะไต่างๆที่นี่ถือว่าเป็นการนําเข่ามดเนาะอันนี้เบาเบาเรื่องน้อยๆเนาะตอวนี้เนาะอันนี้เบาเรื่องประเภทสินค้าแบบน้อยๆนะนับแต่สิ่งน้อยเมื่อกับเป็นการนําเข่ามดทั้งนั้นนะ สนันบัตน,นี้เป็นอย่างจริงว่าเฮ็ดให้เงินกีบออนคาเนาะก็คือ,อคนลาวนี่เขาต้องการสินค้าจากาประเทศไทยเนาะน,อะนอะ้องมานำมาขายอยู่ในประเทศลวาวถ้าว่าเขามีเงินกีบไปซื้อก็เพิ่นเพิ่นก่อนจะบอกรีบฉะนัน้นเขาจึงมีความต้องการาเป็นเงินบาทเพื่อจะไปซื้อสินค้าทางฝั่งประเทศไทยฉะนั้นจึงเฮตุให้อ่า สินค้าแพงขึ้นอ่าแลว้วก็เหตุใดเงินกีฟเฟอร์ย้อนว่าเฮาบ่าได้นําออกสินค้าลายนะอ่ามีแต่นําเข้าก็เลยว่าเหตุใดอ่าเงินกีบของเฮานี่อ่อนตัวหรือว่าเงินกีฟเฟอร์เนาะอันนี้เป็นสาเหตุหลักๆของอ่าปัญหาเงินกีฟเฟอร์เมื่อมันมีจุดนี้เกิดขึ้นเนาะเงินกีฟเฟอร์เกิดขึ้นแล้วบัดน,นี้อ่าค่าแห้งของลาวยังอยู่นอยู่ในจุดเดิมเนาะก็คือค่าแห้งขันตามมันอยู่ที หนึ่งล้านสามแสนกรบนะรัะกาบ,บัตรที่นี่เขาไปซื้อสินค้าปุ๊บเนาะไปซื้อสินค้าก็คือเขาจะต้องอาเทียบเป็นเงินบาทเนาะเงินตาอ่าฉะนั้นเฮทัยอ่าเฮทหยเขาไปซื้อสินค้า <c oughs> ลายเป็นเงินบาทปุ๊บบัตรนี้คาแห้งของเราคิดลายเป็นเงินกิีบเนาะเวลาไปซื้อปุ๊บเขาจะต้องตีเป็นเงินบาทฉะนั้นจึงเฮทหยเงินกีบบพอใสใจในการคลองชีพในแต่ละมือจึงเป็นสาเหตุหลักๆเฮ็ดทหย าทางไปนุม่มหรือว่าไปออกให้ง,งานทางฝั่งประเทศเราออกไปฮับจ้างอยู่ทางประเทศไทยเพื่อว่าจะได้มีรายรับที่ดีขึ้นก่อนเก่าโดยปกติก็คือค่าแห้ง,งานอยู่ล้านนึ่งล้านสามแสนนะตัวนี้เป็นแห้ง,งานขันต่้อากาตกประมาณสองพกว่าบาทหน่อยหนึ่งแล้วเวลาเขาใส่ใจเขาก็จะตีเป็นเงิน,งนตาต่างประเทศสนับนราจิงเหตุใด ขายงานของเฮานมันบ่พอใส่ใจในแต่ละมือฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุเฮ็ดให้ใบหนุ่มเดือยไปเอายง,งานออกนอกประเทศก็คือไปขายงานอยู่ทางาประเทศเพื่อนบ้านก็คือส่วนลักๆก,ก,ก็คือทางั่งประเทศไทยจึงเฮตุให้มีรายหับทีดีกวอนเกา่าเป็นสามสีเทือเลยสามสีเทา,เทาต,ตัวเนาะก็คือเฮาไปหับจ้างอยู่ไทยเงินเดือนเริ่มต้นเงินเดือน พื้นฐานก็คือ,อยูทีห่งล้านอ่า่มาณหนึล้านเนาะยูทีหนึ่งหมื่นสองพบาทจนไปหอวหนึ่งหมื่นสบาทเนาะตัวนี้เป็นแหงงานขันตำ่ำถ้า่าเปรียบเทียบกับเงินเงินกีบก็ตกอยู่ประมาณห้ 6, 000, 7, 000าหล้านกีบหล้านเจ็ล้าน้เนาะเตี้ยวเลยตอนนี้หันเรีเงินก็ยูทีหนึ่งร้ยบาทหก0ิ 60, บพักีบต่อหกสิ 1, 000, บพันกีบพี่นาะงหมื่นก็ถืออยู หกล้านกีบนะกับประมาณหกแสดงว่าให้งานขันตามนะที่ไปเฮดเวียกอยู่ทางฝั่งประเทศไทยก็คือจะตกอยู่เจ็ดล้านพี่นะ้องเนาะเจ็ดล้านกีบกับที่ว่าเป็นถ้าเทียบกับลาวก,ก็จกัจกเทาเนะาะจักเท่าตัวพี่นะ้องอยู่ลาวมีแต่หนึ่งล้านสามแสนเนาะเวลาเข้าไปจากอยู่ทางฝั่งประเทศไทยจึงเฮดไทย การใส่ใจหรือว่าแต่ฮับเงินที่สูงกว่าหลายเท่าตัวเลยสนั้นเวลาเขามาใส่ใจมันจึงจะกลุ้มดุกลงจีนเนาะเพราะว่าสมัยนี้เข้าซื้อสินค้าภายในบ้านเขากะรวดแล้วแต่เป็นของน้ำเข้าก็คือเป็นของทางภาคประเทศไทยนี่เป็นส่วนรายเนาะแล้วจึงเฮดไทยจึงเป็นสายเฮตไทยคนเราตัดสินใจออกจากบ้านเกิดเมืองนอนออกจากาสิงบอนเที่ยวเคยอยู่เพื่อว่าไปดิินลนไป เรียกเหตุการณ์เพื่อจะได้ยุ่รดในสังคมน,นนี้เป็นไซเุที่ว่าเฮตไทยแรงงานเราลังไหลออกนอกประเทศลายก็ย้อนว่าเป็นไาเหตตัวนี้น่นก็คือสิ่งที่เฮาได้บอกมาว่เป็นปัญหาอ่าิกฤตของทางทางประเทศเราในขนานี้เลยพี่น้องเนะงาะเสีเยงว่าก็เสียอแนวว่าทางขันเทิงทางผู้ใหญ่ผู้โตม่นก็พยายามเร่งแก้ปัญหาอยู่เนาะแต่ว่าก็ต้องได้ใช่เวลาเพราะว่ามันอ่าเฮตไทย เกิดสถานการณ์นี้เกิดขึ้นก็เนืน่องมาจากปัจัยลักๆก,ก,ก็คือมาจากโควิดเนาะตอนตมิ้เนาะก็คือเป็นการกักบรูนสินค้าให้นำออกนำเขา้าสนันจึงเฮตไทยเงินกีบของลราเฮานี่เฟ้อมาจนถึงปัจจุบันนี้เนาะอีกอย่างก็คือเฮาบรมารถานำสินค้าออกได้ย้อนมาความต้องการของเฮาก็คือต้องการนำเขา้าเป็นส่วนหลายเนาะอันนี้เป็นสายเหตที่ว่าเฮตไทยเงินกีบออนค่าแล้วก็ เศไทยให้งานลาวออกนอกประเทศเพื่อไปหับจากดูบอลทีว่าได้มีมีรายได้ที่ดีกว่านาะตัวนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเนือเป็นสาเหตุลักๆที่เฮไท่เฮาเป็นแบบนี้เนาะกับสิ่งที่ก็มีสิ่หนึ่งที่ว่าจะเฮไท่ผู้คนหรือว่าคนที่อยู่ในประเทศลาวนทีตอนนี้เนาะท่นนี้เบ้าเฉพาะผู้ที่ขายงานเรบาบ่มีเงินขายบ่มีงานทำต่งางๆ ฮับฮู้น้ำกันก็คืออันสิงล,ล,ลักเลยพี่น้องเนาะที่เขาจะควบคุมช่วยกันก็คือหนึ่งก็คือพยายามปลูกเองใส่เองเนาะปลูกทุกอย่างที่กินได้แล้วก็นำใส่สิ่งของภายในบ้านเขาโดยบวกไปซื้อเครื่องภายในตลาดลายลดลดการซื้อนะพี่น้องเนาะเขาจะต้องพยายามปลูกพักปลูกมีปลูกทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านเขาแล้วก็เก็บกินเองเนาะเพื่อว่าเป็นการนำเข้าสินค้าให้มันลายวันนี้ จึงจะเป็นการลุดพรปัญหาเงินเฟอ้อเนาะอันนี้ตามที่เขาคิดเนาะ,ะ,ะ,ะมัน่อนขอนาดจ,จะเป็นแบบนี้ถ้าว่าเขา,าไปชื่อไปอย่างไรเขาปุ๊กเองกินเองสร้างเองมันก่อนแน่นอนเหตุหการนำเขาน้น้อยลงแล้วปัญหาเงินเฟอ้อนี่อาจจะค่อยๆดีขึ้นเนาะตัวนี้นะเป็นสาเหตุตัวนี้นี่เป็นสิ่งสาคัญที่ว่าทุกคนต้องได้ช่วยกันเนาะถ้าหากว่าท่านใดเขามาเห็นลิปนี้เนาะอยู่ใน ประเทศของเขาก็ยากให้่ลองเบิรงว่ามือจากที่มือหนึ่งเขาได้ออกตลาดประมาณสองแสนกิฟตเนาะห้รุดฟ้อนลงมาประมาณหนึ่งแสนกิฟตเนาะพยายามที่ว่าจะพูกเองคือเขาได้บ้าไปละเป็นพั้งเ,เป็นมักพิกมักยางเนาะยางเซนที่ว่าเขาเคยได้ไปทางประเทศเพื่อนบา้านเนาะทางประเทศไทยเขาได้ไปนี่ภายในเฮือนของเพื่อนเนาะภายในหัวของเพื่อน่นหัวเฮือนเนาะเ,นเนะพื่อนจะพูกแบบแบบ ทุก,ทก, <S 2> <S 2> ทกงานที่กินได้เนาะ่บอกว่าจะเป็นหอมเป็นผักกาดเป็นอ่ามักไม้มักตอกมักกล้วยทุกชิ้นทุกอย่างเนาะพักขา้าพักยังที่ว่าลูเหมดเลยพี่นนองอันนี้เป็นการที่ว่าเฮดทยเ้เฮ้านี่อยู่ภายในบาทเฮ้าโดยที่บ่ต้องออกไปซื่อเครื่องทองให้มันลายเนาะเพื่อเป็นการลุดพรจ่ายจของเฮ้าแล้วก็ตัวนี้นี่เป็นปัญหาสำคัญเนาะในการาลุดการ นำเข่าสินค้าเนาะตัวนี้นะก็สำหรับคลิปนี้เนาะเขาก็มาฟากมาตอนทุกคนได้รับหูน้น้กกันได้มาอู่มร่มกันเนาะก็ต่อคเข้ามุเข้าใจทุก่านที่เขามาหายกำลังใจแล้วก็เขามาติเขามาส้มเขามาแลกเปลี่ยนคว,ความคิดความคิดความเหน็นนั่กันเพื่อจะไปปรับปรุงหรือว่าเอาไปแก้ไขในการดำรงชีวิตภาวะ ในช่วงระยะนี้ช่วงวิกฤตนี้กาหู้ดีว่าแต่ละคนก็ททอกอถอยกามุดกำลังใจคือกันแต่ว่ากาเขากอขอเป็นพีหนึ่งกำลังให้ใจให้ทุกคนได้สู่ให้มัน่าน้นวิกฤตนี้ไปน้ากันเนาะกาต้องขอขโมงรับใจคือกันทุกทานที่เขามาให้กำลังใจเขาเนาะตลอดมาเฮากาสู้เนาพี่น้องเฮาก็สู่สมควรนเนาแต่ละมือกาโอเคสําหรับคลิปนี้เขาก็ตองขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีพี่นนอะ